สรุปผลการดำเนินงานกศน.อำเภอย่านตาขาวประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ นางสาวมาลิตาเหลียนผู้อำนวยการพร้อมบุคลากรเข้ามอบกระเช้าของขวัญให้ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาและภาคีเครือข่ายในพื้นที่พร้อมพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและรับพรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ วันที่ห้าและหก ผู้อำนวยการลงพื้นที่นิเทศให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานและมอบขวัญกำลังใจแก่ครูและนักศึกษาสรชบ้านโพรงจระเข้กศนตำบลโพรงจระเข้ วันที่สิบเอ็ดกลุ่มโซนนบยักษ์ซึ่งประกอบด้วยกศนตำบลทุ่งกระบือกศนตำบลทุ่งค่ายกศนตำบลในควรจัดโครงการรวมพลังจิตอาสาปลูกป่าชายเลนณบ้านทุ่งตะเซะหมู่ที่เก้าตำบลทุ่งกระบือ วันที่สิบสามประชุมบุคลากรกศนอำเภอย่านตาขาวประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามการดำเนินงานและรับมอบนโยบายณห้องประชุมกศนอำเภอย่านตาขาว วันที่สิบสี่กลุ่มโชน คลองลำชานประกอบด้วยกศนตำบลหนองบ่อกศนตำบลย่านตาขาวกศนตำบลเกาะเปียกจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต
เสียดายมากจอไม่เห็นวันนี้
โครงการ ประวัติศาสตร์ชาติไทย
คนที่มีความสุขที่สุด
และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย
ในประเทศนี้ไม่มีใครเกินในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณชมรมผู้สูงอายุ บ้านทุ่งเกาะยวนตำบลหนองบ่อ
ใช่ไหมครับ
วันที่สิบห้า
ในหลวงมี
นางอรทัยคงศิลป์ครูชำนาญการและนายจักรพลบัวมาศครูผู้ช่วย ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการเข้าร่วมประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับสมรรถนะของผู้สำเร็จการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานณห้องประชุมสำนักงานกศนจังหวัดตรัง วันที่สิบเก้า กลุ่มโซนสายรุ้งซึ่งประกอบด้วยกศนตำบลโพรงจระเข้กศนตำบลนาชุเมตและศูนย์การเรียนชุมชนบ้านโพรงจระเข้ จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพลงนี้เชื่อว่าถึงใครจะร้องเคยร้องแล้วก็
และป้องกันแก้ไขการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น
อาจจะ
ณกศนตำบลโพรงจระเข้
จำไม่ได้นะ ชุดที่หนึ่งไม่จำก็ฟัง
วันจันทร์ที่ยี่สิบห้า ผู้อำนวยการ
อยากจะเจอยามพบ
มอบหมายให้นายจักรพลบัวมาศครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรค อำเภอย่านตาขาวณห้องประชุมห้าสิบปีมหาราชอำเภอย่านตาขาว ระหว่างวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นางอรทัยคงศิลป์ครูชำนาญการ และนายวิเชียรปราบเสร็จครูอาสาสมัครเข้าร่วมอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านงบประมาณ การเงินบัญชีและพัสดุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานกศนจังหวัดตรัง วันที่ ยี่สิบหก นางละอองผู้กลาง ศึกษานิเทศสำนักงานกศนจังหวัดตรัง ลงตรวจเยี่ยมนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน กศนอำเภอย่านตาขาว ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี กศนตำบลหนองบ่อ สรชบ้านโพรงจระเข้ กศนตำบลนาชุเม็ด กศนตำบลเกาะเปีย โดยมีนางสาวมาลิตาหลียัน ผู้อำนวยการและบุคลากรให้การต้อนรับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ประชุมบุคลากรกศนอำเภอย่านตาขาว สรุปผลการนิเทศติดตามงาน และชี้แจงการดำเนินงานด้านการเงิน บัญชี พัสดุ เพื่อมีความรู้และสร้างความเข้าใจ การดำเนินงานด้านพัสดุ การเงินให้กับบุคลากร ณ ห้องประชุมกศนอำเภอย่านตาขาว การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานกิจกรรมการเรียนการสอน การประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษากศน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษาเพื่อติดตามและช่วยเหลือนักศึกษาในความดูแลของครู การศึกษาตามอัธยาศัย การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านหน้าเพจ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี การหมุนเวียนสื่อ สู่บ้านหนังสือชุมชน สถานีตำรวจภูธรย่านตาขาว โรงพยาบาลย่านตาขาว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่าบันได โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนานิน เทศบาลตำบลทุ่งกระบือ กศนอำเภอย่านตาขาว ขอบคุณครับ สำหรับสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกศนอำเภอย่านตาขาว ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ See you next month.